สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดน้ำหมากดอกสวยๆจ้ะ สวยๆงามๆจ้ะ สวยๆเหมือนเดิมจ้ะ โอ้แต่หมดแน่ค่ะพี่น้องค่ะ คุณคุณจุ่มหนึ่ง โอ้ยกลมกับไหลอึ้งกับห้อง เอาเข้าไปบัดที่นี่ แม่ศรีสุพรรณกัลยา เฮ้ บอกให้ย่างน้ำก้นมาก็มันมาได้ทีแรก ต้องให้ได้โทน้ำ ปุ่นค่ะหาหมองตัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรามุด เรามุดมุดมุด มุดจะมุด นะคะ สวยสวยจ้ะ โอ้ย ขอมุดหน่อยนะ เห็นดอกนั้นว่างั้น ก็เลยมา เห็นดอกโอ้เหี่ยวแล้ว เสียงเจ้าอย่างนี้ค่อยไม่เอาหรอก ก็จะเอารุ่นนี้ นะคะเนาะ บอกแล้วบอกให้ตามน้องมาไม่เชื่อ อืม พุ่นน่ะ พุ่น อืม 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 ท้องเออเออโอ้ยไม่ทางตา ละชวนมาว่าอยากมาว่าอยากเสียเจ้าป้า บอกว่าไปแล้วทางนั้น ไม่เสีย โอ้ย ไม่เสียน้องไม่เสียนุ่งเลย ป่ามันกว้างตัวกว้าง นำหากันบ่ค่อยเห็นมาง่ายปานนั้นเด้อ สวยๆจ้ะ พูดโพบักโมบักแตง โอ้ย สิว่าสิบูป้าหกมา สิได้นำหายายก็ไม่ดีติปะเนี่ยข่อยคือเมื่อยแท้ อีพ่ออีแม่ข่อย แล้วรุ่นอันยักษ์ใหญ่นี่เขาสิได้หยังบ่ หนอนมาแล้ว โอ้ หนอนมาก่อนเพื่อนเลย อันนี้ไม่ใช่ผึ้งหวานเด้อ แม่นบ่ โอ้ แม่นอยู่ โอ้ย เอาเอาดอกน้อยๆมันหลายโพดค่ะเห็ดอันนี้พุ่นพุ่นหลายโพดแต่ว่าได้ขออนุญาตตัดแบบนี้เลยนะคะเพราะเห็ดอันนี้ดึงขาแล้วหัวหัวหลุดจ้ะหัวหลุดง่ายแมงจอแมงจอขั้วหัวยังมาเห็ดเพอเวอร์เพเว่อีกเนี่ยสิพี่น้องเอ้ยมาพ่อมาพ่อตอนเท้าย่างต่อจ้ะย่างหายายกับคุณนายวิต่อโอ้ยเนี่ยโอ้ยผมชุบหนึ่งตุ้มคงติ้งคิงอยู่สวยๆเลยจ้ะไม่ยังไงโอ้โอ้เบิ่งอันนี้งัวงามคู่เหลืองเออเฮอแล้วโอ้คันหัวโอ้ยขาอมน้ำแล้วขาอมน้ำแล้วอันนี้ก็อมแล้วนิดนึงโอ้ยขอโทษค่ะลืมลืมคลาวลืมข้าวแดดเห็นน้ำกันบ่พี่น้องโทรหาแม่วิกับยายเพราะว่ามุเจ้าอยู่ใส่สันดอกโอ้ยอันนี้เนานี่ค่ะแควนะบูออกมาหาหนทางมุเจ้าอยู่ใส่สันดอก สิได้เซาบูเด้บ่เนี่ย คันบูเข้าไปตั้งไหนเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิหาบ่เห็น สิได้รอเพิ่น นี่งามๆเอาไว้ให้อันยายกัน มันปลาย้ายมันสิเอิ้นกันได้ยินติ กล้องข่อยก็ลักปิดดีดี พอเห็ดงามงามจ้ะ ว่าการนำหาคนเสีย มันเป็นแบบนี้นี่เอง โอ้ยเสาห้าภาพเลยข่อย พี่น้องเอ้ย เอาเก็บเทิงเห็ดนำหาฮอดคนเอาเข้าไป แม่ผุนซุ้มหนึ่ง โอ้ยเมื่อย เมื่อยดีเด้ โอ้ยเขียวแล้วแต่ขาได้อยู่นี่ เนี่ย อันนี้เอาตั้งไว้นี่ซะ โอ้ยซุ้มหนึ่งมาเนี่ย โอ้ ถอดถุงมือทีมแล้วพี่น้องห้อนไหล โอ้ย ไม่ได้แล้วข่อยก็เลยเนาะบ่ฮอดทางง่ายดอก จักแม่นหยัง มาเป็นด้านเป็นด้านอยู่ แม่นหยังนี่ ได้หยังบ่นี่ขาเราเด้ ชนะสุดสิ โอ้เป็นไปได้ดอก จ้า ยายเฒ่าย่านปล่อยทิมบ่ซะ ปล่อยทิมดอก ย่างไรก็พุ่นละหาบ่เห็นก็สิว่าพ่อกันอยู่หนทางแล้วบ่ฮู้จักอีกหนทางอยู่ไสบ้าน พุ่น เติงเครื่องเต้งเข่งอยู่เห็ด เนี่ยเห็ดเต็มป่านี่ <laughs> ลิต <laughs> ตามหลังไอ้ตาแล้วไม่ไปไหนแล้วกลัวหาย <laughs> โอ้ยยาย อ้าวยายอยู่ไสล่ะ โอ้น้ำแงบแงบไปทางใดละ <laughs> เครียดหนีปลาขออีกเลยติ <laughs> บนอะไร พี่น้องขาเบิ่งนะ เบิ่งนะค่ะ กองเอเล่อาล่าเลยจ้ะ ได้บ่ขานี่ โอ้ยอวบแล้ว แม่นหมดค่ะ เฮ้ย สะอ่อนเนาะ ดึงขาขึ้นมา ดึงขาขึ้นมาสวยๆ พี่น้อง จากแม่นย่างกองเอเล่อาล่าอยู่ พุ่นนะ ทางพุ่นกับพ่อทางพุ่นพุ่น เออคักอยู่คักอยู่ นี่ เอาสิได้อันนี้ละนี่อันนี้ได้นี่ละนี่ ขออนุญาตวางขานะคะ ได้บ่นี่โอ้บ่ได้แล้ว ดึงหัวขึ้นมา เราเข้าไม่ได้เราก็ไปแต่มือ ไม่อย่างนี้ อูคูอีคี อุ้ย ปูผมผ้าพับ ปูผมผ้าพับ ขาแมงนะคะเอา อันนี้ ขาแมงแล้ว เสียงอยู่ทางใดล่ะ อือ เอ้า คือสิบ่ได้แล้วล่ะก็เลย ยัง <laughs> โอ้ยเป็นปูเป็นยาแล้ว
ถึง
นั่น
จนขาด จ้าเอเอาได้ไหม เขาว่าอีหลาขาเหียนว่าซั่นมึงดู
ขาเหียนคือขายายตานี่ยายตาก็บ่อยากได้ละยายตาเป็นคนขาเหียนอยู่แล้ว
นั่นเห็นบ่มัน ตามจอนรอเห็นบ่น่ะหันแข็ง
เออมานี่สามดอกดอกหนึ่ง
เอาไปเฮ็ดแหนม
เออเอาไปเฮ็ดให้พ่อใหญ่กิน กินดีหลาย
เขา มักอยู่
อืม
โอ้อันนี้บ่เอาดอกมันผุแล้ว
นั่นเห็นว่า
อันขานั่นเด้ อันนี้ก็ขาเหียนบ่
ขานี่ก็เบิ้งไปอย่างนี้ ย่ามันขาเฮียนคือขายายตานี่เนาะ
คนสวยลวกเลือกได้
อืม
โอ้ยเขามั่ง
โอ้ย คุณค่ะสองดอกหนึ่ง อุ้ย พอดีแกงบ่เน่าเลยค่ะ ขออนุญาต ตัดขา โอ้เน่า อือ เอา อุ้ยหั่นน่ะมันแมงจ่อนี่มันก็เลย ล่มปองงองง่าย หั่น นี่ ขออนุญาตแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเสียดายขาแล้ว ดอกหักค่ะ ว่าแม่นอย่างดอกเพราะว่าหากหากเขาเลิกพี่น้องค่ะ เห็ดตัวนี้หากเป็นหากเลิกแล้วก็ เห็ดให้ดอกหักไว้ มันตัดก็ กินเองหรือจะแบกไปให้ใครอะนะ
แบกให้ผึ้งด้วย
เออ
เพราะฉันเข้าไปกินไก่ผึ้งบ่อยก่อนไปทำงานก็แวะกิน กลับจากงานก็แวะกิน แกก็รู้ เอาได้อะ
เอาถ้าท้องมันอ่อนๆเหลืองๆอยู่ก็เอาได้
นี่
แต่ถ้าเขียวแล้วอย่าเอา ไปถึงบ้านแล้วเละเป็นโจ๊ก แกงใส่หน่อไม้นะ มันแน่นกว่าเห็ดผึ้งหวานอีกนะมันอร่อยคนละแบบ
เวลามันเมามันก็อีกแบบนึง หนึ่ง เอาไม่ได้ทิ้งไป สอง
<laughs> รู้ว่าเอาไม่ได้ก็ยังจะจับนะ
นิ่ม
นิ่มก็ไม่เอา
หัวแข็ง
เออไม่แข็งแล้วขนาดนั้นน่ะแม่ไม่แข็งแล้วค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้
นิ่มแล้วนู่นนู่นนู่นดอกอ่อนๆนู่นข้างหน้านู่น
เห็นแล้ว
ใส่ผู้เฒ่ากันพี่น้อง น้ำกินหมดแล้วน่ะ
นี่ดอก
ฮะ
ตั้งนานแล้ว
เอาไหมนี่เหลือนิดนึงในกระถางนี่
นี่ดอกนึง
อย่าหันหลังมาสิไม่อยากดูก้น
อืม อันนี้เห็ดผึ้งนะ
เออเอาไปเถอะนู่นนะ
แข็งเหมือนคนเก็บเลยใช่ไหม
ใส่ผู้เฒ่าดิบันนี้พี่น้องค่อย
มันตายไปซะ
ถึงหัน ให้มันตายไปข้างนึงเลยใช่ไหม นู่นนะสามสี่ดอกเห็ดผึ้งหวานเด้อ
มันเหี่ยวแบบแส
เหี่ยวตับแจงบอกให้เก็บพูกว่าแต่ก็ยังเดินนะ เดี๋ยวให้หนู
เอา
เดี๋ยว
หนึ่งดอก
เออหนึ่งดอก
สองดอก สามดอกโยนไว้
อ่ะ
ดอกนี้เน่าซะแล้ว
ไม่เอาก็ไม่เอา
ไม่เน่า
ก็สินอนอยู่โคกอยู่ข่อยเมื่อย <laughs> โอ้ย ยายเอารถแมคโครมาลวงหน่อย ขามันลึก อุ้ย ขาขาวขาวขาว เป็นตะทำแหนมดีแท้นี่ แค่นั้นแหละอร่อยแล้ว ซุปเยอะก็ไม่อร่อย ซุปทีสามสี่ลูกแหละอร่อย เออ โอ้ย มีอย่างละมากอขาอยู่นี่ เลยสิหัวหัก เออนั่นแหละ ไม่หายหรอกตอนเนี้ย มุดแล้วก็มุดออกไปเหมือนเดิม <laughs> ยายโจมใหม่แกมุดทีไรหายทุกทีวะ <laughs> ไม่หายหรอกแม่เอ้ยแล้วออกไปเอาเห็ดก่อนมันมีแต่ดอกสวยๆไอ้ลูกเก็บเห็ดก่อนแม่ พูดน่ะ ขาแม่อุ้ย เห็ดโคตรโลดอยู่เอาแม่นบ่ขาอย่างสิโคตรโลด เว้าก็เว้าผิด อุ้ย อู้อู้อู้ อุ้ยสวยๆเลยจ้ะ พูนดอกหนึ่ง ยางต่ำต้นไม้ขาเหลียวหาตะเห็ด ดึงค่ะดึงค่ะ ดึงค่ะ บอกแม่วีว่าอยากเห็นของใหญ่บ่ <laughs> มึงนะ ใหญ่หลาย แต่ตะข่านี่ละอ้ายเออเออใบสวนเสียบ เออ โอ้แต่คอหักคอเลาะห่วงขาเฮ้ย ปองไป มันไปยากก็ดอก บูเอาเห็ดพี่น้องค่ะมีแต่ดอกนี่ไง สิได้ตักขา พดโพ เก็บเห็ดตามอายุว่าสั่น ยังไม่ถึง ไม่ต้องพูด ลูกยังไม่ไปถึงแม่ โอ้ยกินเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วขอโทษค่ะ อุ้ยไปแล้วนะ อันนี้ว่าแม่นเห็ดอัน ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานเด้อค่ะเด้อ ขาแข็งดีละดอกสิหัก จังแม่นเห็ดผึ้งหวาน นี่แต่เน่าน้ำแล้วเบิ่งทรง บวบบวบขา บูเข้าไปกันวะ มุนเหมิดหัวฮะนะ ไปเออแต่ ไปสวนมันกอหัว ตากระเรียนหนีคนดีดีดอก โอ้ยก็เป็นตาขาเลิกแท้
มันรู้ดิ
อือ
นอนป่า
โอ้ยขอโทษค่ะ ดึงขา
นอนป่ากันนี่
เออ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ตายยัง
ยัง อ่ะ เออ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 
เอาไป
เอา
ต้าไว้หันแล้วมันงักแบกเอาเขามาให้หยังเดี๋ยวนี้
เอาก็สิย่างไปฝุ่นแม่
เอ๊ะ
เออ
ไปย่างไก่แท้
มาเก็บแม่ เอาก็เก็บไปเรื่อยๆแม่
เอ๊ะ
เออ จ้าเดินไปตามทางนี้เลยยาย
อืมทำไมมันสวยจังดอกนี้มันอยู่ไกล
ตรงนี้โอ้ จ้าจ้าจ้าเดินนี่แหละ
โอ้ เหลืองแล้วเอาแต่ขามันใช่ไหมเนี่ย
เออ แล้วแต่คุณแม่เลยค่ะเอาสบายใจชอบเก็บ
โอ้วันนี้สวยเลือกได้ค่ะ
ชอบเก็บเห็ดตามอายุก็
อืมไม่เอาค่ะ
ไหนดูสิ <laughs> ยังอ่อนอยู่เด้อเป็นว่า
โอ้ยังอ่อนอยู่เด้อ ยังอ่อนๆอยู่ค่ะ
ผัดมือวานนี่ก็จะมารุ่นย้ายรุ่นยาพุ่น
โอ้เมื่อวานกลัวไม่ได้ค่ะ ก็เลยฟ้าว
<laughs> โอ้ย หยอกกันม่วนๆเด้อพี่น้องค่ะเมื่อยเลย
นี่ งามงามสองดอก สามดอกได้
อ่ะปาดขาค่ะปาดขาสวยๆดู
เดี๋ยวก่อนนะ
แบบแฟนแบบแฟนคลับต้องการ
นี่ อันนี้บ่เอาเด้อค่ะมันเหลียงแล้ว
เอาแน่ลิต้นมัน
บ่ บ่
ลูกน้องเจ้ามักบ่แม่นติ <laughs> ลูกน้องคุณนายวิมักจะได้เห็นยายตาปาดดอกหางเพิงออกเสียดายเศร้าเบิ่งฮอตคลิป
เสียดายก็สร้างเขา เขาบ่ได้มาเก็บเฮาสวยเรียกได้นั่น
เฮ้ยเห็ดเต็มป้าเนาะเออ
พูนะอือ
ลิต้นยายตาแน่ค่ะ
พูนะเอออันนี้งามอยู่เหลียง
ยายตา หนักเห็ด
มื้อนี้ก็ได้หาบได้ค้อนคือเก่าเด้อจ้ะ มามื้อใดก็ได้เลยสิตายน้ำเห็ด บ่ได้ใส่ดอกเงินน่ะ
บ่จักสิได้กินบ่ได้กินเห็ดนี่เก็บไปเอาไปให้ลูกน้องแม่นบ่คะ
น่ะ จัก เก็บไป เก็บไปไปเฮ็ดสู่ลูกน้องซะแตก
อุ้ย <laughs> กูปิดเงียนบ่ลูกน้อง
อุ้ย
ลูกน้องสากินว่าซ่าน <laughs> เอาไปให้ลูกน้องสากินว่าซ่านเถอะนะ
อืม เอาไปแล้วเขาบอกว่าบ่ต้องเอามาให้ดอกแกงเอามาให้กินโลดซั่น
พูดนะ
ก้อยเอามาให้กินโลดว่าซั่นเขาว่า
เออเก็บเรียบร้อยแม่นบ่
อืม
เก็บพร้อมเฮ็ดพร้อมธรรมดาล่ะแม่เอ้ยเป็นหัวหน้าข้าเจ้าเป็นลูกพี่ข้าเจ้า
เก็บพร้อมเฮ็ดพร้อม โอ้ยงาม
งามงามมาก
อืม ว่าสิตบหัวอดเอา
<laughs> แงกหน้าขึ้นมาก็ดู
เอาบ่เห็นเฮ็ดหน้าอะไรคุณน่ะโอ้ยแต่ว่า
เจ้าอยาก เจ้าเจ้าอยากหงาย
แต่ว่าก็งามงามเด้อ
เจ้า เจ้าอยากหงายหลังหรือเจ้าอยากหยางก็ตบหัวนี่ <laughs> เพื่อน
เอา หุ่นแข็ง
เออไปนี้แม่พี่น้อง ค่อยหลงเศร้าค่อยเก็บแล้วค่อยจังมาทายดอกนี่ เก็บเห็ดตามอายุค่ะเห็ดปลายปีแต่ก็ตามอายุนะคะเด้อ เออ หนูต้องรุ่นนี้คุณแม่เอ้ย เก็บเห็ดตามอายุคุณแม่ค่ะ พูดนะ เดี๋ยวจะน่ากระถือคุณแม่ขาถีบ โอ้ย พี่น้องค่ะเข้าป่าออกมาก็มาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนจ้าน้ำยาป่าตีนไก่พ่อใหญ่เลี้ยง พ่อใหญ่เลี้ยงพ่อใหญ่เลี้ยง ผัก ผักเต็มเต็มจ้ะโอ้ย อันนี้ก็ผักค่ะผัก น้ำจิ้มพ่อใหญ่กินเมียง Taste good แซ่บแซ่บ อันนี้ตำบักหุ่งพ่อใหญ่